สวัสดีค่ะ อีสานบ้านนามาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลายมื้อแล้วพี่น้อง มาค่ะ นี่ มื้อนี้สิมากินขนมเส้นชวนมากินขนมเส้นมาได้จ้าพี่น้อง กับแกงมะไข่พำ แกงมะไข่พำ ผู้ใดเคยกิน มาเด้อมาเด้อบ่ได้แกงให้เบิ่งดอกแกงไข่พำผู้ใดก็แกงเป็นเนาะพี่น้องเนาะ แกงมะไข่พำขนมเส้น น้ำยาป่ามาจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า เอาน้ำยาขนมไว้ข้างล่างพี่น้องเลย นี่จ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บน้ำยาเจจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อ ขนมเส้น อยู่เขตบ้านเฮาเพิ่นขายบ่แพงหรอกเนาะจ้าพี่น้อง25 บาท 25 บาทถูกมากๆ มาค่ะพี่น้องจ้าผักกะนี่ล่ะกะหล่ำเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาจ้า ขออนุญาต กินมือเนาะพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตกินมือเด้อล้างแล้วเด้อมือน่ะ ล้างแล้วล้างแล้ว ล้างแล้วจ้ะพี่น้องจ้าล้างแล้ว อันแต่เก่าเพิ่นนั่นบอกแต่เก่าอีกแล้วเนาะคันได้เฮ็ดขนมเส้นเนาะ เพิ่นเฮ็ดอัน เพิ่นบีบเองเนาะพี่น้อง เพิ่นบีบเอาเองแล้วบัดนี้อัน เพิ่นเฮ็ดน้ำยาแล้วแล้วพากันกินมือเอามือกินจั่งซี้ละแซ่บหลาย ก๋วยจั๊บ น้ำยาขนมจีน เฮ็ดลงแล้วเนาะพี่น้อง น้ำยาขนมจีนเจนะ สิเอาเห็ดนางฟ้าเฮ็ดก็ได้ สิเอาโปรตีนเฮ็ดก็ได้ หรือว่าจะเอาปลาซาบะหรือว่าปลาเค็ม เฮ็ดได้หมดจ้ะพี่น้อง น้ำยาเจนะ เฮ็ดได้หมดจ้ะ แซ่บ ฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง <laughs> บ่มีช้อนกลางดอกพี่น้อง กินผู้เดียว กินอาหารร้อนช้อนกลางไปล้างมือเพิ่นว่า ปลอดภัยจากโควิดจ้ะ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง หยำบ่ขาด ลงหม้อพอดี ทุกคนปลอดภัยจากโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความห่วงใยจากอีสานบ้านนาพาเฮ็ด <laughs> ดูแลเจ้าของดีๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าไปรอให้คนอื่นเขามาดูแลเฮา ขั้นแรกเริ่มต้นเฮาต้องดูแลเจ้าของก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่างอื่นจั่งว่ากัน เราอย่าไปโทษใคร เราต้องดูแลตัวเอง พึ่งพาตนเป็นที่พึ่งของตน จั่งอันพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเฮาไว้ล่ะจ้ะพี่น้อง เป็นตารู้ตนด้วยดอกพี่น้องเฮานะ ผู้อึดก็อึดอึด แฮงอึดแฮงอยาก มันเป็นของที่มาคู่กัน ทั้งอึดทั้งอยากทั้งทุกข์ทั้งยาก ของมาคู่กัน จะกินมะแกงไข่พำ กินมะแกงไข่พำเล่น พี่น้องเอ้ย ขอโทษ คือเบิ่งแล้ว ขอเว้าจักหน่อยก่อนนะพี่น้องนะ คือเบิ่งแล้วคนเฮานี่ มนุษย์คนเฮานี่เกิดความโลภ ความอยาก ได้หลายนี่มีอยู่หลายเนาะพี่น้อง ผู้ที่เขามีอยู่แล้วก็ยังมีการแบ่งปัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ แต่บางคนเนี่ยที่มีอยู่แล้วน่ะ ก็ยังไปแก่งแย่งชิงกันกับคนที่บ่มี ผู้บ่มีจะกินก็บ่มีที่จะกินอีหลีเด้อพี่น้อง คือเบิ่งแล้วนี่เป็นตาหลูโตน ผู้ที่บ่มีแท้ๆ น่ะ จั่งเงิน 5,000 ของหลวงของรัฐให้น่ะ ต้องมีข้อกฎระเบียบ อันนั้นอันนี้มามากมายก่ายกอง บัดผู้ได้น่ะ คือคนที่มีกินอยู่ คนที่บ่ได้น่ะ คือคนทุกข์อีหลี ก็คือจั่งอัน ก็เอิ้นหยังก็บัตรคนจนน่ะแหมพี่น้อง บัตรคนจนน่ะได้แต่ผู้มี ผู้บ่มีแท้ๆ น่ะบ่ได้ คือคดีเป็นคือกัน คิดว่านะ บ่เข้าใจในการตรวจสอบคือกัน จักตรวจสอบจั่งใด มันใช่คนตาบอดบ่ ตาบอดก็ยังดีกว่านี้อยู่เด้ ขนาดเขาขายลอตเตอรี่เขายังฮู้จักว่าเบอร์นั้นเบอร์นี้นะ ผู้ที่บ่มีที่กิน ตาหลูโตน บางคนก็มีลูกน้อยห้อยแขนที่บ่มีที่กิน แต่ว่าขออนุโมทนาบุญนำเนาะ สาธุ ผู้ที่เพิ่นมีแล้วเพิ่นมีเงินหลายๆ แล้วเพิ่นก็หาแบ่งปัน เพิ่นเอาเงินเอาทองมาซื้อข้าวซื้อน้ำ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปแจกนะแหม อนุโมทนาบุญนำเพิ่น แต่ว่าเฮา สำหรับเฮานั้นมีเฉพาะได้เลี้ยงในครอบครัวเรือนซื่อๆ เฮาก็แบ่งปันในสิ่งที่เฮาสามารถแบ่งปันได้กับคนข้างๆ บ่ได้ถึงกับหลาย แต่ครอบครัวเฮานี่ก็ ครอบครัวของอีสานบ้านนาพาเฮ็ดนี่ก็ ที่อยู่นำกันเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะ หกคน แล้วบ่มีรายรับเข้ามาเลยพี่น้อง ลูกพากันตกงาน ตกการตกงาน เรามาอยู่นำแม่ ดีที่ว่าลูกสาวยังมีเงิน ตกงาน เขายังมีเงินเก็บสะสมของเขาเก็บไว้ทุกเดือน เขาได้เอามาไว้แต่ใช้ยามฉุกเฉินจั่งซี้นะพี่น้อง คือดีหม่องนี้ นี่แหละคือการว่าเก็บเงินออมไว้นะ เวลาฉุกเฉินคับขันจั่งซี้ เฮาก็ได้เอาออกมาใช้ได้ เป็นความคิดของลูกเขา เขาเฮ็ดไว้ดีว่ายังไง ถ้าบ่ซั้นพี่น้องเอ้ย เจ็บ สิเจ็บน้อยสิเจ็บหลายก็ซ่าง ขอให้ทุกคนได้เตรียมการไว้ กาลเวลาเฮาขานข้างหน้าเฮาบ่รู้จัก เจ็บเดือนละ 100 เดือนละ 200 เดือนละ 400-500 ก็ได้ เฮามีหน่อย เฮามีได้ นั่นที่ก็เก็บเดือนละ 40-50 บาทก็ได้พี่น้อง เก็บหยอดกระปุกเอาไว้ เวลาฉุกเฉินเฮาก็ได้ใช้ นี่เห็นลูกสาวเขาเฮ็ดแล้ว เนี่ย ฉุกเฉินคับขันขนาดนี้ หกคนในครัวเรือน แม่นลูกสาวมาช่วยดูแล เว้าหลาย โอ้ หลายแล้วพี่น้องเอ้ย สิกินในเบิดอยู่เด้ เตรียมเขาพากันไปซื้อปุ๋ยมาใส่ก็ ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิกินต่ออยู่ มันหลายนาทีโพด มาปุ๊บก็สิหลายนาทีหลาย พี่น้องสิใจฮ้ายเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ตามนั้นล่ะ ท่านอีสานบ้านนาพาเฮ็ด เว้าอีหยังผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ ขอให้พวกเจ้าร่ำร่ำรวยรวย ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงผ่านโควิด-19 เด้อ สาธุ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย